สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับบทเรียนวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หวังว่านักเรียนทุกคนคงพร้อมที่จะเริ่มเรียนกันแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลย บทเรียนที่เราจะเรียนกันในครั้งนี้คือเรื่องโจทย์ปัญหาและการสร้างโจทย์ปัญหาตอนที่ 2 จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในครั้งนี้ 1. เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาได้ ข้อ 2 เพื่อให้นักเรียนสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาได้อย่างถูกต้อง และข้อ 3 เพื่อให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน บทเรียนในครั้งนี้สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัด ตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐานวิชาคณิตศาสตร์ดังต่อไปนี้ครับ มาตรฐานการเรียนรู้ที่ค 1.1 เข้าใจความหลากหลายของการแสดงจำนวน ระบบจำนวน การดำเนินการของจำนวน ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการ สมบัติของการดำเนินการ และการนำไปใช้ ตัวชี้วัดที่ค 1.1 ป 4/11 แสดงวิธีหาคำตอบโจทย์ปัญหา 2 ขั้นตอน ของจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 และ 0 ครับ บทเรียนในครั้งนี้เรายังอยู่ในเรื่องกระบวนการการแก้โจทย์ปัญหาเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเรามาทบทวนกันว่ากระบวนการการแก้โจทย์ปัญหา ประกอบด้วยกระบวนการใดบ้าง กระบวนการแก้โจทย์ปัญหาประกอบด้วยวิธีคิด 4 ขั้นดังต่อไปนี้ครับ 1. ทำความเข้าใจโจทย์ อ่านวิเคราะห์สาระสำคัญของโจทย์เพื่อให้ทราบข้อมูลที่จำเป็นในการหาคำตอบ 2. วางแผน กำหนดวิธีการที่จะใช้ในการหาคำตอบ 3. ลงมือทำ คิดคำนวณตามแผนที่ได้วางไว้ และข้อ 4. ตรวจสอบ ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ โดยดูจากความเป็นไปได้ของคำตอบ และตรวจคำตอบเพื่อดูความถูกต้องของคำตอบครับ บทเรียนในครั้งนี้ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของโจทย์ปัญหาที่มีคำว่ามากกว่าและน้อยกว่าครับ ลองดูตัวอย่างแรกกัน ชาวสวนขายเงาะได้เงิน 157,400 บาท ขายทุเรียนได้มากกว่าเงาะ 189,850 บาท ชาวสวนขายทุเรียนได้เงินกี่บาทครับ หลังจากอ่านจบแล้วเราก็มาเริ่มแก้โจทย์ปัญหากัน โดยขั้นที่ 1 คือ ทำความเข้าใจโจทย์ก่อนครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าโจทย์บอกอะไรเรามาบ้าง ชาวสวนขายอะไรครับ ชาวสวนขายเงาะและทุเรียนนั่นเอง ต่อมาครับ ชาวสวนขายเงาะได้เงินกี่บาท จากโจทย์บอกว่าชาวสวนขายเงาะได้เงิน 157,400 บาทครับ ต่อมา ชาวสวนขายทุเรียนได้เงินกี่บาทครับ จากโจทย์บอกว่า ขายทุเรียนได้เงินมากกว่าเงาะ 189,850 บาทครับ และสุดท้ายโจทย์ถามอะไรครับ จากโจทย์ถามว่า ชาวสวนขายทุเรียนได้เงินกี่บาทนั่นเอง หลังจากที่เราทำความเข้าใจโจทย์เรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อมาก็คือ ขั้นที่ 2 วางแผนครับ ในขั้นนี้เราจะใช้บาร์โมเดล ในการช่วยวางแผนในการแก้โจทย์ปัญหาครับ ซึ่งถ้านักเรียนยังจำได้บาร์โมเดลก็คือแท่งสี่เหลี่ยมที่ใช้แสดงจำนวนเพื่อให้เรามองเห็นภาพจำนวนขึ้นนั่นเอง ทีนี้ ขายเงาะได้เงิน 157,400 บาท เราก็สร้างบาร์โมเดลแสดงแทนจำนวนนี้ขึ้นมาครับ ลักษณะนี้ ต่อมา ราคาขายทุเรียน ได้มากกว่าเงาะ ทีนี้นักเรียนคิดว่าบาร์โมเดลที่เราจะแสดงราคาขายของทุเรียนจะต้อง ยาวกว่าหรือสั้นกว่า การขายเงาะครับ บาร์โมเดลที่เราจะสร้างจะต้อง ยาวกว่าครับ เพราะว่าอะไรเขาบอกว่า ราคาขายของทุเรียนได้มากกว่าเงาะนั่นเอง หลังจากที่เราได้บาร์โมเดลของ เงาะและทุเรียนมาแล้วเราก็นำบาร์โมเดลทั้งสองแท่งนี้มา วางเปรียบเทียบกันครับ แท่งแรกจะเป็น แท่งของ ขายเงาะได้เงิน 157,400 บาท แท่งสีเหลืองนี้ก็คือแท่งของราคาขายทุเรียนนั่นเอง แต่เรายังไม่รู้ว่า ราคาขายทุเรียนนั้นคือเงินกี่บาทถูกไหมครับ แต่ทีนี้ให้นักเรียนสังเกตดูตรงส่วนต่างของบาร์โมเดลการขายเงาะกับบาร์โมเดลการขายทุเรียนนะครับ ซึ่งดูได้จากตรงนี้ ส่วนที่แสดงออกมาตรงนี้ครับคือส่วนต่าง หรือก็คือส่วนที่บอกว่า ขายทุเรียนได้มากกว่าเงาะ 189,850 บาทครับ ทีนี้นักเรียนก็มาดูว่า ถ้าเรานำส่วนต่าง ตรงนี้ มารวมกับราคาขายเงาะ มันจะได้เท่ากับราคาขายทุเรียนหรือเปล่าครับ ถูกไหมครับ ถ้าเรานำทั้งสองส่วนมาบวกกัน มันจะเท่ากับราคาขายของทุเรียนพอดี ดังนั้นราคาขายของทุเรียนก็คือการนำ 157,400 บวกกับ 189,850 นั่นเองครับ ขั้นต่อมาครับหลังจากที่เราวางแผนเรียบร้อยแล้วว่าเราจะดำเนินการบวกในการหาคำตอบเราก็มาเริ่มขั้นที่ 3 คือลงมือทำนั่นเองโดยการคิดคำนวณตามแผนและแสดงวิธีทำครับ ก่อนอื่นเราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ขึ้นมาก่อน ก็คือ 157,400 บวก 189,850 เท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง จากนั้นเราก็มาเริ่มกระบวนการแสดงวิธีทำครับ ชาวสวนขายเงาะได้เงิน 157,400 บาท บวกกับ ขายทุเรียนได้มากกว่าเงาะ 189,850 บาท ขีดเส้นใต้ใต้ตัวบวก 1 เส้นครับ ชาวสวนขายทุเรียนได้เงินกี่บาท เราก็นำทั้งสองจำนวนนี้มาบวกกันเลยโดยเริ่มต้นบวกที่หลักหน่วยก่อนครับ0บวก0ได้ 0 ต่อมาบวกที่หลัก 10 0บวก5ได้ 5 ครับ ต่อมาบวกที่หลักร้อย 4บวก8ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน 4บวก8ได้เท่ากับ 12 นั่นเอง ใส่ 2 แล้วทดด้วย 1 ในหลักถัดไป จากนั้นครับ บวกในหลักพัน 7บวก9 แล้วบวกด้วย 1 ที่ทดเพิ่มขึ้นมาจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ 17 นั่นเอง ใส่ 7 แล้วทด 1 ในหลักถัดไป ต่อมาครับ บวกในหลักหมื่น 5 บวก 8 แล้วก็บวก 1 ที่ทดเพิ่มขึ้นมา จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ จะได้เท่ากับ 14 นั่นเอง ใส่ 4 แล้วทด 1 ในหลักถัดไป ต่อมาครับ บวกในหลักแสน 1 บวก 1 และบวก 1 ที่ทดเพิ่มขึ้นมาจะได้เท่ากับ 3 นั่นเอง ขีดเส้นใต้ใต้ผลลัพธ์ 2 เส้น ดังนั้นครับคำตอบที่เราจะได้ก็คือ ชาวสวนขายทุเรียนได้เงิน 347,250 บาทครับ หลังจากที่เราได้คำตอบในขั้นที่ 3 มาแล้วนะครับ เราก็มาถึงขั้นที่ 4 ก็คือ ขั้นตรวจสอบ จากคำตอบที่เราได้นั้นคือ ชาวสวนขายทุเรียนได้เงิน 347,250 บาท เราจะรู้ได้อย่างไรว่าคำตอบที่เราได้มานี้ถูกหรือผิด เราก็ลองมาเช็คดูครับ โดยการมาดูว่า จากโจทย์ที่เขาบอกว่า ขายทุเรียนได้มากกว่าเงาะ 189,850 บาท เราได้ราคาขายทุเรียนมาแล้วคือ 347,250 บาทใช่ไหมครับ เราลองนำมาลบกับราคาขายของเงาะ ซึ่งก็คือ 157,400 บาท แล้วดูว่าจะได้ราคามากกว่าตามที่โจทย์บอกหรือไม่ครับ เราก็มาดำเนินการลบกัน เริ่มลบที่หลักหน่วยก่อน0ลบ0ได้0ครับ ต่อมาลบที่หลัก10 5ลบ0ได้5ครับ ต่อมาลบที่หลักร้อย2ลบ4ได้ไหมครับนักเรียน2ลบ4ไม่ได้ เพราะว่า2น้อยกว่า4ใช่ไหมครับ ดังนั้นหลักพันจึงต้องกระจายลงมาให้หลักร้อย 1,000 จาก 7,000 ก็จะเหลือ 6,000 และหลักร้อยของเราก็จะกลายเป็น12ครับ12ลบ4ได้เท่ากับ8ครับ จากนั้นมาลบที่หลักพัน6ลบ7ไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะว่า6น้อยกว่า7ดังนั้นหลักหมื่นจึงต้องกระจายลงมาช่วย 10,000 หลักหมื่นก็จะเหลือ3หลักพันของเราก็จะกลายเป็น16 16ลบ7ได้เท่ากับ9นั่นเอง ต่อมาครับ ลบที่หลักหมื่น3ลบ5ไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะว่า3น้อยกว่า5ดังนั้นหลักแสนจึงต้องกระจายลงมาช่วยหลักหมื่น100,000หลักแสนก็จะเหลือ200,000หลักหมื่นของเราก็จะกลายเป็น13 13ลบ5จะได้เท่ากับ8นั่นเองครับ และสุดท้ายลบที่หลักแสน2ลบ1ได้เท่ากับ1จากนั้นขีดเส้นใต้ใต้ผลลัพธ์2เส้น จากผลลัพธ์ที่ได้เราก็จะเห็นว่ามันเท่ากับตามที่โจทย์บอกคือขายทุเรียนได้มากกว่าเงาะ 189,850 บาท ซึ่งมันตรงกัน ดังนั้น แสดงว่าคำตอบที่เราได้ถูกต้องครับ อย่างต่อไปครับ โจทย์บอกว่าโรงงานรองเท้าแห่งหนึ่งผลิตรองเท้าเบอร์ 40 จำนวน 984,900 คู่ ผลิตรองเท้าเบอร์ 38 ได้น้อยกว่าเบอร์ 40 จำนวน 197,850 คู่ โจทย์ถามว่าโรงงานผลิตรองเท้าเบอร์ 38 ได้จำนวนกี่คู่ครับ หลังจากอ่านโจทย์เรียบร้อยแล้วเราก็มาเริ่มกระบวนการแก้โจทย์ปัญหากัน โดยกระบวนการแรกก็คือทำความเข้าใจโจทย์ก่อนครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มทำความเข้าใจโจทย์ โจทย์ถามอะไรครับ โจทย์ถามเกี่ยวกับจำนวนรองเท้าที่โรงงานผลิตได้ถูกไหมครับ ต่อมาผลิตรองเท้าเบอร์ 40 ได้จำนวนกี่คู่ จากโจทย์บอกว่าผลิตรองเท้าเบอร์ 40 ได้จำนวน 984,900 คู่ครับ ต่อมาผลิตรองเท้าเบอร์ 38 ได้จำนวนกี่คู่ จากโจทย์บอกว่าผลิตรองเท้าเบอร์ 38 ได้น้อยกว่าเบอร์ 40 จำนวน 189,850 คู่ครับ และสุดท้ายครับ โจทย์ถามอะไร สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ โรงงานผลิตรองเท้าเบอร์ 38 ได้จำนวนกี่คู่นั่นเองครับ หลังจากที่เราทำความเข้าใจโจทย์เรียบร้อยแล้ว ในขั้นต่อมาเราก็มาดำเนินการในขั้นวางแผนนั่นเองครับ ในขั้นนี้เราจะใช้บาร์โมเดลในการช่วยวางแผนในการแก้โจทย์ปัญหาเช่นเคยครับ เริ่มต้นเราก็ใช้บาร์โมเดลแสดงแทนจำนวนของสิ่งต่างๆที่โจทย์ให้มาครับ ดังนี้ โจทย์บอกว่าผลิตรองเท้าเบอร์ 40 ได้จำนวน 984,900 คู่ เราก็สร้างบาร์โมเดล 1 แท่งขึ้นมาแสดงแทนจำนวนนี้ครับ ดังนี้ ต่อมาครับโจทย์บอกว่าผลิตรองเท้าเบอร์ 38 ได้น้อยกว่าเบอร์ 40 ในตรงนี้นักเรียนคิดว่าเราจะสร้างบาร์โมเดลให้สั้นหรือยาวกว่าแท่งแรกครับ เราจะต้องสร้างบาร์โมเดลให้สั้นกว่าแท่งแรกครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแท่งแรกคือแท่งแสดงของจำนวนรองเท้าเบอร์ 40 ใช่ไหมครับ แต่แท่งต่อมาเขาบอกว่ารองเท้าเบอร์ 38 เนี่ยน้อยกว่ารองเท้าเบอร์ 40 ดังนั้นแท่งที่ 2 จึงจะต้องสั้นกว่าแท่งแรกครับ เมื่อเราได้บาร์โมเดลแสดงจำนวนของทั้ง2เบอร์มาแล้ว เราก็นำบาร์โมเดลของทั้ง2เบอร์นี้มาเปรียบเทียบกันดังนี้ครับ แท่งแรกก็คือแท่งสีเขียว แสดงจำนวนของการผลิตรองเท้าเบอร์ 40 จำนวน 984,900 คู่ ต่อมาครับแท่งสีเหลือง เป็นแท่งของบาร์โมเดลแสดงการผลิตรองเท้าเบอร์ 38 แต่เรายังไม่รู้ใช่ไหมครับว่าเบอร์ 38 เนี่ยผลิตกี่คู่ ต่อมาครับ ให้นักเรียนดูตรงนี้ ตรงนี้คือส่วนที่บอกว่า 38 เนี่ยน้อยกว่า 40 ถูกไหมครับ แต่โจทย์บอกมาแล้วว่าผลิตรองเท้าเบอร์ 38 ได้น้อยกว่าเบอร์ 40 จำนวน 197,850 คู่ ดังนั้นตรงส่วนนี้ก็คือส่วนที่แสดงว่าผลิตรองเท้าเบอร์ 38 เนี่ยได้น้อยกว่าเบอร์ 40 จำนวน 197,850 คู่นั่นเอง ทีนี้หลังจากที่เราได้องค์ประกอบครบแล้ว เราก็มาดูว่า แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าผลิตรองเท้าเบอร์ 38 ได้กี่คู่ วิธีการก็คือ ให้นักเรียนสังเกตว่าถ้าเรานำจำนวนรองเท้าเบอร์ 40 เนี่ย ลบกับตรงส่วนต่างสีแดง นักเรียนเห็นว่าพอลบออกไปแล้วปุ๊บ มันน่าจะได้เท่ากับจำนวนรองเท้าเบอร์ 38 ถูกไหมครับ ดังนั้น ในการที่เราจะรู้ว่าผลิตรองเท้าเบอร์ 38 ได้จำนวนกี่คู่ เราก็ต้องนำจำนวนของรองเท้าเบอร์ 40 คือ 984,900 ลบกับจำนวนที่บอกว่าผลิตเบอร์ 38 ได้น้อยกว่าเบอร์ 40 คือ 197,850 คู่นั่นเองครับ เราถึงจะรู้ว่าโรงงานผลิตรองเท้าเบอร์ 38 ได้จำนวนกี่คู่นั่นเอง หลังจากที่เราดำเนินการวางแผนเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดำเนินการในขั้นที่ 3 ครับ นั่นก็คือลงมือทำ ในขั้นนี้เราก็จะคิดคำนวณตามแผนและก็แสดงวิธีทำครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ขึ้นมาก่อน นั่นก็คือ 984,900 ลบ 197,850 เท่ากับเท่าไหร่ครับ จากนั้นเราก็เริ่มแสดงวิธีทำ โรงงานผลิตรองเท้าเบอร์ 40 จำนวน 984,900 คู่ ลบกับผลิตรองเท้าเบอร์ 38 ได้น้อยกว่าเบอร์ 40 จำนวน 197,850 คู่ ขีดเส้นใต้ใต้ตัวลบ 1 เส้น โรงงานผลิตรองเท้าเบอร์ 38 ได้จำนวนกี่คู่ แล้วก็มาเริ่มดำเนินการลบครับ โดยเริ่มลบที่หลักหน่วยก่อน 0 ลบ 0 ได้ 0 ครับ ต่อมาลบที่หลัก 10 0 ลบ 5 ได้ไหมครับ 0 ลบ 5 ไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะว่า 0 น้อยกว่า 5 ดังนั้นหลักร้อยจึงต้องกระจายลงมาช่วยหลัก 10 100 9 ก็จะเหลือ 8 จาก 0 ในหลัก 10 ก็จะกลายเป็น 10 ครับ 10 ลบ 5 ได้เท่ากับ 5 นั่นเอง ต่อมาครับ ลบที่หลักร้อย 8 ลบ 8 ได้เท่ากับ 0 ครับ ต่อมาลบที่หลักพัน 4 ลบ 7 ไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะว่า 4 น้อยกว่า 7 ดังนั้นหลักหมื่นจึงต้องกระจายลงมาช่วยหลักพัน 10,000 จาก 80,000 ก็จะเหลือ 70,000 จากหลักพัน 4,000 ก็จะกลายเป็น 14,000 14,000 ลบ 7,000 ก็จะเหลือ 7,000 นั่นเองครับ ต่อมาลบที่หลักหมื่น 7 ลบ 9 ไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะว่า 7 น้อยกว่า 9 ดังนั้นหลักแสนจึงต้องกระจายลงมาให้หลักหมื่น100,000 จาก 900,000 ก็จะเหลือ 800,000 ครับ หลักหมื่นของเราก็จะกลายเป็น 17,000 17,000 ลบ 90,000 จะได้เท่ากับ 80,000 นั่นเอง และสุดท้ายครับ ลบที่หลักแสน 8 ลบ 1 จะได้เท่ากับ 7 ครับ จากนั้นขีดเส้นใต้ใต้ผลลัพธ์ 2 เส้น เราก็จะได้คำตอบว่า โรงงานผลิตรองเท้าเบอร์ 38 ได้จำนวน 787,050 คู่นั่นเองครับ หลังจากที่เราได้คำตอบมาเรียบร้อยแล้วจากขั้นที่ 3 เราก็มาเริ่มดำเนินการในขั้นที่ 4 ครับ คือ ขั้นตรวจสอบ ในการตรวจสอบนี้เราก็มาดูว่า จากโจทย์บอกว่าโรงงานรองเท้าแห่งหนึ่ง ผลิตรองเท้าเบอร์ 40 ได้จำนวน 984,900 คู่ถูกไหมครับ แต่ทีนี้เราได้คำตอบมาแล้วว่าเราผลิตรองเท้าเบอร์ 38 ได้กี่คู่ เราก็มาเช็คว่า จากคำตอบที่เราได้มา การผลิตรองเท้าเบอร์ 38 นั้นได้น้อยกว่าเบอร์ 40 จำนวน 197,850 คู่จริงหรือเปล่า ถ้าได้จริงแสดงว่าเราทำถูกครับ แต่ถ้าได้ไม่ตรงแสดงว่าเราทำผิดนั่นเอง เราก็มาเริ่มตรวจสอบกัน โรงงานผลิตรองเท้าเบอร์ 40 จำนวน 984,900 คู่ ลบกับ โรงงานผลิตรองเท้าเบอร์ 38 นั่นก็คือคำตอบที่เราได้จากขั้นที่ 3 ครับ 787,050 คู่ ขีดเส้นใต้ใต้ตัวลบ 1 เส้น จากนั้นก็ดำเนินการลบครับ 0 ลบ 0 ได้ 0 ต่อมาลบในหลัก 10 0 ลบ 5 ได้ไหมครับ 0 ลบ 5 ไม่ได้ หลักร้อยจึงต้องกระจายลงมาช่วยหลัก 10 ถูกไหมครับ หลักร้อยก็จะเหลือ 8 หลัก 10 ก็จะกลายเป็น 10 10 ลบ 5 ได้เท่ากับ 5 ครับ ต่อมาครับ ลบที่หลักร้อย 8 ลบ 0 ได้ 8 ครับ ต่อมา ลบที่หลักพัน 4 ลบ 7 ไม่ได้ เพราะว่า 4 น้อยกว่า 7 ถูกไหมครับ ดังนั้นหลักหมื่นจะต้องกระจายลงมาช่วยหลักพัน 10,000 หลักหมื่นก็จะเหลือ 7 หลักพันก็จะกลายเป็น 14 14 ลบ 7 ได้ 7 ครับ ต่อมาลบที่หลักหมื่น 7 ลบ 8 ไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะว่า 7 น้อยกว่า 8 ดังนั้นหลักแสนจึงต้องกระจายลงมาให้หลักหมื่น 100,000 หลักแสนของเราก็จะเหลือ 8 และหลักหมื่นของเราก็จะกลายเป็น 17 17 ลบ 8 ได้เท่ากับ 9 ครับ และสุดท้ายลบที่หลักแสน 8 ลบ 7 เหลือ 1 ครับ ขีดเส้นใต้ใต้ผลลัพธ์ 2 เส้น นักเรียนก็จะเห็นว่า ได้ตรงกับที่โจทย์บอกว่าผลิตรองเท้าเบอร์ 38 ได้น้อยกว่าเบอร์ 40 จำนวน 197,850 คู่ แสดงว่าคำตอบที่เราได้นั้น ถูกต้องครับ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในบทเรียนครั้งนี้กันนะครับ สรุปท้ายบทเรียนครับ กระบวนการการแก้โจทย์ปัญหา โดยใช้วิธีคิด 4 ขั้น มีดังนี้ครับ ขั้นที่ 1 ทำความเข้าใจโจทย์ อ่านและวิเคราะห์สาระสำคัญของโจทย์ เพื่อให้ทราบข้อมูลที่จำเป็นในการหาคำตอบ 2. วางแผน กำหนดวิธีการที่จะใช้ในการหาคำตอบครับ 3. ลงมือทำ คิดคำนวณตามแผน แสดงวิธีทำ และสุดท้ายครับ ขั้นที่ 4 ขั้นตรวจสอบ ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ โดยดูจากความเป็นไปได้ของคำตอบ และตรวจคำตอบเพื่อดูความถูกต้องของคำตอบนั่นเองครับ จบแล้วครับนักเรียน หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในบทเรียนครั้งนี้กันนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ